สวัสดีครับแฟน เอฟ ซี ปู่ฤาษีอินดำ สู้ขู่สู้คนเนาะ มื้อนี้เช่นเก่าเช่นเดิมเช่นเคยมาพบพ้อกับพี่กับน้องกับลูกกับหลาน บรรดาแฟน เอฟ ซี ของปู่สู้ขู่สู้คนเนาะ ผู้มีแต่เศรษฐีผู้มีแต่ความ อ่ามั่งคั่งสมบูรณ์พูนผลแล้วก็ มีแต่รวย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 กันสุขุสุขคน ว่าหันเรียกเงี้ยก็คือสิพากันสิได้ไปทั่วหน้าทั่วตากันเนาะ ศูนย์ห้าห้าศูนย์เนาะ
ของแม่ไรน้องเบสน้องมิ้นเข้า
ของแม่ไล่น้องเบส
น้องมิ้น
แล้วก็น้องมิ้น
เข้าเต็ม
โดยเฉพาะนาคน้อยน้องเบส เข้าทุกงวด แต่ก็แปลกอยู่ในเลขนาคน้อยบ่เข้าบนมีแต่เข้าล่างทางนั้นแต่บอกตัวใด ก็กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆสำหรับ ช่อง YouTube ทุกทุกช่องเนาะที่ให้ความสนับสนุนแล้วก็ให้ความอุปถัมภ์ค้ำสู้ แล้วก็ได้ เผยแพร่ภาพออกให้ลูกให้หลานกันได้เบิ่งทั่วโลกทั่วประเทศไทย มื้อนี้ก็เช่นเดิมเช่นเก่าเช่นเคยคือเก่ามื้อนี้ ห้าน้อยของเฮามื้อแลง ได้มาพบพี่พบน้องโอ้รู้สึกว่าปีนี้น้ำมันท่วมหลาย ฝนฟ้าก็ ดีอัศจรรย์แท้ ดีจนน้ำท่วม ท่วมทุกๆจังหวัดแปะทุกจังหวัดแล้วไป ขาวจันพันเออ พยายามขนของสิ่งที่มีค่าของเฮา ขึ้นถึงสูงเลยเด้อพี่น้องก็ได้ลูกหลานเอารักษาสุขภาพดูแล สุขภาพให้ดีๆอย่าให้เจ็บไข้ได้ป่วยไข้เป็นพ่อ ระวังแต่ สัตว์ที่มีพิษละพวกงูเงี้ยวเขี้ยวกระป๋อมขี้เข็บตะขาบพวกนี้แหละ ยามหลับยามนอนยามค่ำยามคืนเด้อลูกหลานนี่ระมัดระวังให้ดี ปู่ก็เป็นห่วง
หมู่บ้านนี่บ่ได้ลงบอก เอฟ ซี เนี่ยเพราะว่าไปดงนะเพิ่น
หมู่บ้านปู่บ่ได้ลงหมู่บ้านก็ได้
ไปดงนะเพิ่น
เพราะว่าปู่ไปไปบ้านดงน้ำเพิ่นอยู่ไปวัดป่าดงน้ำเพิ่นเฮา เออไปทำพิธีขอโชคลาภคือเก่านั่นละก็อยู่ในคลิปนั่นลูกลูกหลานพี่น้องแฟน เอฟ ซี ก็เปิดเบิ่งเด้อปู่ฤาษีอินดำกับแม่ไลพารวยนั่นล่ะ <coughs> มื้อนี้ก็มา เว้าถึงหวยฮานอยเนาะ ปู่ก็ให้หวยฮานอยตัวนี้บ่สนับสนุนให้เล่นการพนันเด้อพี่น้อง เออแต่ว่ากันเล่นพอคลายเครียดพอเป็นหยังมันก็สิบ่เป็นหยังเนาะวะแม่นบ่ <laughs> เล่นแก้เครียดเพิ่นว่าหวยฮานอย เออเล่นแก้เครียดไป พอระบายลมซื้อเพราะเพิ่นว่าสาบานบ่ตายเพิ่นว่า ย้ำปู่ฤาษีให้หวยฮานอย ให้เป็นเพียงแต่แนวทางให้ลูกหลานได้ดูได้ชมได้พิจารณา ใส่วิจารณญาณของตนเองเด้อพี่น้องที่ซื้อบ่ซื้อก็ได้ คันผู้ใดบ่มักกับผ่าน คันผู้ใดมักก็จัดมันไป แนวเลขมันบ่มีหักเนาะ มือ เข้าบ้างมือหลุดบ้างก็มีซั่นละ เออบ่มีผู้ใดเป็น เอ่อเป็นอัจฉริยะเพิ่นว่า แต่ว่าเฮ็ดจังได๋ค่อยสิเฮ็ดให้ผิดน้อยที่สุดนะ ให้ผิดน้อยที่สุดเพิ่นว่าบ่มีคนที่เป็นอัจฉริยะประเภทเลข เลขเลขไม่มีดับเลขไม่มีตาย มาได้ทุกตัวเพิ่นว่า เพราะฉะนั้นอยู่ที่ดวงอยู่ที่บุญวาสนาอยู่ที่บารมีเด้อลูกหลาน ผู้ให้มื้อนี้ก็ให้หวยฮานอยมื้อนี้ทั้งสามทั้งสี่ฮานอยแหละเลขชุดเดียวนี่ให้ซื้อชุดเดียวนี่ซื้อได้ทั้งสี่ฮานอย ซื้อไปโลดพี่น้อง เออซื้อก็ใส่สติใส่ปัญญาเฮาเอา เอาสำหรับหวยฮานอยมาแลงนี่เอาแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้อง แคปหน้าจอไว้ไว้ หวยฮานอยมาแลงนี่เด่นๆหางเดียวก็คือแปดห้าหนึ่งหนึ่งห้าแปด สองตัวก็คือหกสาม เจ็ดสามเจ็ดห้าแปดหนึ่ง หกสองเจ็ดสี่สี่หนึ่งสี่สอง โดยเฉพาะ คนใดที่มีทุนน้อย ให้เล่นตามที่ปูวงกลมไว้นี่เด้อ คันผู้ใดบ่มั่นใจก็เล่นหมดทั้งแปดตัวนี่ก็ได้ แต่ว่าตัวนี้ห้าแปดหนึ่งนี่ คันพี่น้องตัดเล่น ผู้ว่ามีสิทธิ์ เอาห้าแปดหนึ่ง คันบ่เขาธรรมดากับเขา วี ไอ พี รถห้าแปดหนึ่งนี่ โดยเฉพาะใครที่มีทุนน้อย ซื้อตั้งแต่ในวงกลมนี่ก็ได้ เด้อ อย่าลืมกลับน้ำเลยล่ะ เพิ่นว่าซื้อเรียกบ่กลับตับมันแตกเพิ่นว่า ขอฝากช่องแม่ไล่ผ้ารวยเด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์แน่ เออมือละคนสองคนก็ยังดีแล้วก็กดติดตามให้แม่ไล่น้ำแน่เด้อพี่น้องเด้อ ให้ต้นสัตว์เพราะเราได้เป็นกำลังใจเพราะได้ มีกำลังใจเฮ็ดคลิปให้ลูกให้หลานให้พี่ให้น้องกันได้เบิ่งต่อๆไปหากว่ามีช็อตเด็ดๆสิมาถ่ายทอดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งกันในทั่วประเทศเนาะ อันนี้คือปู่ฤาษีก็ให้เพื่อเป็นแนวทาง เรียกจักสิว่า กับมันกับบ่มีผู้ใดเก่งอะไรแนวของบ่มีหักมันก็มีเข่าแน่ก็หลุดแน่ซะแล้วแต่ว่าสิพยายามให้มันหลุดหน่อยที่สุดแหล้วเนาะมันบ่ เนี่ยพี่น้องแคปหน้าจอไว้ด้วยเด้อเบอร์ของแม่ไรสมมุติว่าคันมันหลายตัวหลายแม่ไรโทรบอกเนี่ยจักคู่สองคู่เนี่ยมันหลายโพดก็โทรมาถามเราเด้อ ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์เจ็ดสอง หกแปดเก้าเจ็ด ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์เจ็ดสอง หกแปดเก้าเจ็ด แม่ไรพารวย ขอฝากกับกับขอบคุณขอบคุณสำหรับช่อง YouTube ทุกๆช่องนะครับเนาะลูกหลานช่อง YouTube มาละทุกๆช่อง ช่องไหนที่ปูบ่ได้เอ่ยนามมาปูก็ขอโทษขออภัยเด้อขอให้ช่อง YouTube ทุกๆช่องเด้อให้ลำลำรวยๆมันหมานเฮงๆปังๆให้มีคลิปเด็ดๆช็อตดีๆถ่ายทอดให้ลูกให้หลานให้พี่ให้น้องให้ เอฟ ซี แฟน เอฟ ซี เฮาก็ได้เบิ่งทั่วประเทศไทยเนาะ เอ่อช่อง YouTube ทุกๆช่องก็คือเป็นสื่อกลาง ให้ลูกให้หลานเพื่อได้เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเพื่อได้ ให้ลูกให้หลาน ได้เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งแต่ทางนี้ทางนั้นก็อยู่กับความดุลพินิจพิจารณาของลูกหลานแฟน เอฟ ซี นั่นล่ะ สิซื้อบ่ซื้ออยู่กับเฮาเด้อลูกหลานเด้อคันบ่ซื้อเฮาก็ผ่านคันผู้ใดเบิ่งแล้วเบิ่งแล้วบ่ซื้อก็บ่เป็นหยัง คันมีโอกาสคลายเครียดก็ซื้อทิมไว้ก็ดีเนาะเอานี่หวยของน้อยแคปหน้าจอไปเด้อ เอาบัดนี้มาโง่กับหวยลาวบัดนี้หวยลาวเฮาเนาะหวยลาวเนาะบัดนี้เนาะหวยลาวมื้อแลง หวยลาวหวยลาว มันออกวัน วันจันทร์แม่นบ่ฮู้มื้อนี้
แม่น
ออกวันจันทร์วันที่สามวันจันทร์ จันทร์ที่สามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า หวยลาว หวยลาวนี่สามตัวหางเดียวเด็ดเด็ด นะพี่น้อง แคปหน้าจอไว้เลยบ่พูดพร่ำทำเพลง คำไม่ถือมันก็ถือคือเก่าหั่นล่ะบ่หาแต่ลีลาดอกว่าแต่ลูกหลานโทรมาหาบอกไปเลย ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเออ ถ้าโทรมาถามอะไรก็สอบถามได้ทุก ทุกยี่สิบสี่ชั่วโมงยินดีต้อนรับยินดีรับสายลูกหลานเด้อคันว่ามันหลายหลายก็พี่น้องก็โทรมาถามเอาเด็ดๆให้นะไม่ไรจะครูสองครูเลยเด้อว่าซั่นบ่เป็นหยัง นี่แหละกันสำหรับคนที่มีทุนน้อยให้เล่นเฉพาะตั้งแต่ปู่ที่วงกลมไว้ให้ อย่าลืมกลับด้วยล่ะ ซื้อแล้วบ่กลับบ่ได้เด้ตับแตกที่เพิ่นว่า นี่เพียนอ่าเป็นเป็นเป็นหวยลาวมาเลี้ยงเนาะมาเลี้ยงนี่มีหวยลาวกับฮานอยพร้อมกัน สามตัวก็คือ สามห้าเจ็ด เจ็ดห้าสาม สองตัวคือเก้าสาม สี่สอง แปดห้า หกสาม เจ็ดสี่ หกสอง เจ็ดหนึ่ง ห้าสาม โดยเฉพาะที่ปูวงกลมไว้นี่ คือเจ็ดสี่ ห้าสาม หกสอง สี่สอง แล้วก็ห้าเจ็ด ให้พี่น้องเน้นๆเลยมันเถอะ มือแรงนี่ปูคิดว่าคงบ่เกินเจ็ดดอก บนเจ็ด บนเจ็ด รองสาม ล่าง เด่น สี่รองสองตัว นะให้ลูกให้หลาน สลับมือนี้ให้พี่น้องแคปหน้าจอไว้นี้คือหวยลาว ให้ลูกให้หลานเด้อให้รวยๆ
เอาโชว์
เฮงๆลือๆปังๆฝากช่องแม่ไร่พารวยเลยเด้อลูกหลานก็ได้แฟน เอฟ ซี ขอกราบขอบคุณขอบคุณหลายสลับแฟน เอฟ ซี อยู่ต่างประเทศเนาะครับอยู่ในประเทศ เออคันผู้ใดอยู่นอกประเทศต่างประเทศก็ให้ขอให้ตั้งใจเฮ็ดงานเด้อกับในเงินในคำมาใส่หนี้ใส่สินอยู่ทางบ้านเฮาให้ครอบครัวมีความสุขตัว เออได้ถือเลขหวยเล่ามาเลี้ยงแห้งดีคักหลายนี่
เอา โชว์ทั้งสองใบทั้งห้าน้อยให้เพิ่นว่า
เออเอาบัดนี้ปู่ให้เบิ่งทั้งสองใบได้ระหว่างฮานอยกับหวยลาวเด้อลูกหลานเด้อ
เพิ่น เพิ่นแคปหน้าจอไว้ค่ะผู้เพิ่นจดบ่ทัน
อ่าให้พี่น้องลูกหลานแคปหน้าจอไว้เด้อลูกหลานเด้อ
เอาบัดนี้ก็แม่ไล่สิสรุปเด้ออ่าหวยห้าน้อยสามห้าน้อยอ่าแล้วก็หวยลาวอ่าแฟน เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้ออ่าบางคนอาจจะเข้ามาเบิ่งบ่ทันอันนี้ก็อ่าเป็นช่องแม่ไล่พารวยอาจังใดกดไลค์กดแชร์ให้แม่ไล่นำเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้ถ่ายคลิปต่อๆไป อาจังใดมื้อนี้ก็ขอให้แฟน เอฟ ซี รวยๆปังๆกันสุขูสู่คนเด้อค่ะเด้อขอให้อ่าให้แม่ไล่ได้อ่าอันมีกำลังใจจังใดก็ฝากช่อง
ได้เฮ็ดคลิปต่อไปขอกราบขอบบุญคุณลูกหลานแฟน
เออได้
เอฟ ซี หลายๆลูกหลานทั่วประเทศและก็ต่างประเทศมื้อนี้ปู่ขออวยพรให้ลูกหลานจงมีโชคมีชัยมีโชคมีลาภอำนาจวาสนาบารมี บุญ บุญหนุนดวงขอให้พุทธคุณทั้งหลายปกปักรักษาลูกรักษาหลานลูกหลานเด้อพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณแก้วมวยทั้งสามประการขอให้คุ้มครองปองภัยลูกหลานจ้ามีเคาะเขียนเวียนให้ให้มีแต่โชคแต่ลาภอำนาจบารมีอายุมั่นขวัญยืนอยู่เย็นเป็นสุขด้วยลูกหลานเด้อสลับมื้อนี้ให้ลูกให้หลาน โชคดีมีชัยให้มีโชคสุขขู่สุขคนลูกหลามื้อนี้ปู่ขอกราบคำว่าอยู่ดีมีแห้งลูกหลาเด้ออายุวันนั่งสุขขังพลังรวยรวยสุขขู่สุขคนในลูกหลาเด้อสาธุ
สาธุ อ่าอันนั้นก็ปู่ฤาษีสรุปไปแล้วนะคะเนาะพ่ออกอ่ามือใหม่มืออื่นพนละพ่อก็ไม่ไล่ไม่เด้ออ่าสาธุขอให้ปังๆจ้า